สวัสดีค่ะพบกับป้าถานะคะ วันนี้ป้าถาก็จะแกงเทโพนะคะปักกัง ตอนนี้ป้าถาเคี่ยวกะทิเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่พริกกันเลยนะคะทุกคน ใส่พริกแกงนะคะ ผ่อนไฟก่อน เคี่ยวกะทิให้มันแตกมัน ป้าถาเคี่ยวก่อนที่จะเปิดกล้องเพื่อให้มันไวขึ้น <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่พริกแกงเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่แบบไม่เผ็ดมากนะ แต่สำหรับป้าถาเผ็ดแล้วนะเนี่ย วันนี้ป้าถาแกงปลาทูกัง ป้าถาชอบกินนะไอ้แกงเทโพ ใส่ปลาทูใส่ที่เขาใส่หมูสามชั้นป้าถาไม่ค่อยชอบแต่ป้าถาชอบปลาทูกังมากกว่า ป้าถาชอบกินเนื้อปลาแล้วป้าถาก็จะทอดแบบจะทำแบบให้เนื้อ ปลามันนิ่มๆผักบุ้งนิ่มๆ กะทินี่ป้าถาใช้แบบหัวหางเลยนะมันจะได้ไม่มันมาก หัวหางผสมกันเลย เสียงป้าถาอาจจะไม่ไม่สมบูรณ์มาก ก็เพราะว่าตอนนี้ป้าถากำลังฝึกอยู่นะคะทุกคน กำลังฝึกอยู่นะคะ ใส่ปลาเลย ชิ้นมันใหญ่ไปไหม ปรุงรสตามใจชอบนะคะทุกคน ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือของของป้าถาก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำปลา น้ำตาล ใส่เกลือ เราใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงมันจะได้เข้าไปในเนื้อ เนื้อปลา เดี๋ยวผักบุ้งเราใส่ทีหลังได้ เราใส่น้ำตาลปี๊บดีกว่ามันจะได้เคี่ยว ปกติเขาไม่ค่อยได้ใช้ สลัดไม่หลุดเลยแช่เย็นไว้ น้ำมะขามเปียก อันนี้น้ำมะขามเปียกป้าถาคั้นไว้ถ้าใช้หมดป้าถาจะใส่ตู้เย็นนะ เราใส่ตามใจเรารสชาติที่เราทานนะคะทุกคน ไม่ต้องซีเรียส เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะ รสชาติ ทำง่ายๆมีมะขามเปียกมีน้ำตาลน้ำปลาเกลือซีอิ๊วแล้วแต่เราเลือกใส่เอา ไม่ออกเปรี้ยวออกหวานเลยอ่ะ ใส่น้ำปลาหน่อย อืม โอเคแล้ว น้ำตาลป้าถาก็ว่าใส่เยอะแล้วนะ <laughs> แต่มันไม่ออกรสเลย วันนี้วันอาทิตย์อยู่บ้านก็เลยได้มีเวลาทำกับข้าว ถ้าไปกายภาพบำบัดมันจะต้องไปแต่เช้าป้าถาก็ไม่มีเวลา อีกอาทิตย์เดียวก็โอเคแล้ว อืม อร่อยนะคะทุกคน เค็มนิดนึง ขอใช้น้ำปลาช่วยเลย เราต้องให้รสจัดไว้ก่อนเดี๋ยวพอเราใส่ผักบุ้งมันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่จืดลง โอเคแล้วค่ะทุกคน ใส่ผักบุ้งกันเลยนะคะ อืม แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ กลัวผักบุ้งดำ เสร็จแล้วนะคะทุกคน สุกแล้วค่ะ แกงเทโพป้าถา ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน ผักป้าถาก็นิ่มแล้ว ป้าถากินผักของผักนิ่มๆหมดเลยนะ แล้วป้าถาไม่กินกรอบ ตอนนี้ป้าถามีภาวะเหงือกบวม พออายุมากแล้วเนาะ สว อะไรอะไรมันก็ตามมาหมดอะนะทุกคน อย่าเครียด อย่าซีเรียส <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมไหมรสชาติ อืม ยังอยู่เหมือนเดิม อร่อย อร่อย อร่อยทุกคน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมป้าถานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังกำลังใจให้ป้าถาตลอดมา ขอบคุณที่ติดตามป้าถาและกดเลิฟกดไลค์ให้ป้าถาตลอดนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกับป้าถาในคลิปหน้านะคะ จะจบคลิปแล้วลืมใส่ใบมะกรูดทุกคน พระเอกของเรื่องเลย คราวนี้เสร็จจริงๆนะคะทุกคน ใส่ใบมะกรูดแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ใส่ เมื่อกี้ป้าถาลืมใส่ใบมะกรูดไง บ๊ายบายนะคะทุกคน